ตาย ตาย
ตัวลำจังวะ
ตาย
เหี้ยปีศาจปะเนี่ยอีโมน้อยนี้แต่
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว VOIDWALKER นะครับ ก็ วิธีใช้ก็เปิดมาก่อน แล้วก็ต้องปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา แล้วก็ให้เอาคีย์ที่ผมให้ไปเอามากรอกนะครับ แล้วก็กด enter อ่ะ แล้วก็ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ แล้วก็มันจะเข้าหน้าโปรแกรม พอมันโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็อันนี้ เอ่อวิธีใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยากใช้ค่าขาวก็รัน รันทุกตัวที่ไม่ใช่ไอตัวตรงกลางนะครับ ก็กดให้ครบทุกตัว โอเคครับ ก็ อันนี้ค่าก็จะติดแล้ว แล้วก็รีคอมรอบหนึ่ง ค่ามันก็จะติด ส่วนไอตัวนี้ก็คือค่าดำนะครับ เอาไว้รัน ข้างในเกม
What am I dead? What was got? Like what? Like how? Like sure.
Getting money I can fuck with no bitch. Smoke all get ที่กูได้มาจาก Rick พวกกูหลุดบัตรที่มึงเห็นไม่ใช่ brick Pull up to party พวกกู turn it leading Straight to the top แล้วกู came with my homie. Fuck all the fame I just came for the money. Fuck all the haters do it for family. Fuck what we done but they don't know me. มึงคนละสินทั้งที่มึง don't know me. At about มึงรู้ดีมัน lonely อยู่ในแก้วโฟมันมีแต่ forty Straight to the goal บางทีมัน lonely. Too many fakes too many phony ฟันมาสักวันมี bust down lonely
Wait, wait, wait.
Bust down A P lonely wait Speak to exit we manifest แล้วกูจะสอนมึง getting check ถ้ามึงจะรวยมึงต้องเป็น the best กูไม่เห็นมึงพวกกูเห็นแต่เพชร And bad bitch you wanna give me head ทำเธอเวทน้ำไหลมันก็เล็กมึงไม่เท่าไรพวกกูพร้อมที่จะ take
Fuck พวก fake hate
เงินกูเยอะมึงก็ space X
และอีหลอดแต่ตัวมึง hate hate
แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวท
ปัญหามันเล็กเล็ก
เสียเป็นเดลินทำกู reset
fresh ทำให้กู refresh
Getting money กูจะมีเพชร
และกล้า fuck พวก fake hate เงินกูเยอะมันก็ space X และกล้า
That's why มึง hate hate แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวทปัญหามันเล็ เล็กซิเป็นเดลินทำกู reset
Yeah
ทำให้กู refresh Get the money กูจะมีเพชร
yeah Stone Getting money กูจะมี สิบ ล้านในบัญชีใช้จ่ายได้ทันที ทุกอย่างกำลังดีดีไซเนอร์ไปยันตี Let's get it hold on hold on wait เก็บตังค์ออกต่างประเทศลอยสูงเหมือนกับเมฆก่อนกูจะตายพ่อกับแม่กูต้อง get all the best เขาก็มีเพชร yeah ซุยซุยที่มึงพูดน่ะมันเท็จเก็บตังค์มาอยู่ที่เลสเตอร์กูเลยไม่ฟังกับพวก fake no เสียไปกี่ใจกับคนที่ไม่จริงแม่กูเลยสอนว่าอย่า hate พวกกูจะรวย money maker sip some bottle water ให้นี่เอามาเท
Fuck พวก fake hate เงินกูเยอะมึงก็ space X และอีลอน
That's why มึง hate hate แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวท
ปัญหามันเล็กเล็ก
ซิเป็นเดลินทำกู reset
fresh ทำให้กู refresh
Get the money กูจะมีเพชร Fuck พวก fake hate เงินกูเยอะมึงก็ space X That's why มึง hate hate แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวทปัญหามันเล็กเล็กซิเป็นเดลินทำกู reset ทำให้กู refresh Get the money กูจะมีเพชร
ยัดแค่พวกกูมาจากศูนย์อะบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดกูศูนย์อะกำลังไต่ขึ้นไปในที่สูงอะ I'm on the pills and shrooms อะกูยังคงชิลอยู่กับกูนเราอยู่บนเมฆเหมือนโกคูถ้าเห็นตำรวจเอามา act the fool บอกกับพวกแม่งกูไม่รู้ ของอยู่ที่ไหนกูไม่รู้พกอะไรไว้กูไม่รู้ บอกกับพี่กูให้มันปล่อยให้ตำรวจมันอยากรู้ เด็กๆอยากเป็นเหมือนกับกู มันไม่มีอะไรที่จะคูเพียงแค่แหวนเพชรหรือว่านาฬิกา หรือเพราะว่าแค่ชอบดีไซน์ในชูถ้ามึงเก่งคณิตไปเป็นครู ถ้าอยากขายยามากับกู กูจะทำให้มึงได้รู้ทุกอย่าง เทียบราคาให้มึงดูฝากตัวรับใช้นายเหมือนพี่ปู Pray to the God ขอพระเยซู บอกกับพระเจ้าว่าให้เฝ้ามองกู บอกกับตำรวจว่าให้เลิกจ้องกู กูรู้มีคนที่ไม่ชอบท่อนกู อยู่ใน private zone นี่มันห้องกู ทำอะไรก็ได้กูมีบ้องกู พวกที่เกลียดเดี๋ยวกูตบบ้องหูของกูเยอะไปถามโดเรมอนดู มีอีกเพียบที่ของกูยังซ่อนอยู่ ถ้ามึงสงสัยไปถามพ่องดู กูไม่สนใจ feel กูมันล่องอยู่ เค กระกระบุง